คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของสะดุดรักยัยแฟนเช่า ก่อนจะเริ่มคลิปขอโทษด้วยนะครับ มีการพูดชื่อตัวละครผิดนะครับ จริงๆแล้ว ชื่อตัวละครคือมิสึฮาระจิฮารุนะครับ แต่ผมจะย่อคือมิสึฮะนะครับ สวัสดีครับผม Master Universe เองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครหลักในสะดุดรักยัยแฟนเช่านะฮะ นั่นก็คือ มิสึฮะจิฮารุนะฮะ มิสึฮะจิฮารุนะมี2โหมดนะฮะ คือ โหมดแฟนเช่านะฮะ แล้วก็โหมดสาวมหาลัยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวโหมดสาวมหาลัยเดี๋ยวผมจะพูดตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคนะ มิสึฮะโหมดแฟนเช่านะครับ เขาจะเป็นคนที่มีความจริงจังกับงานมาก แล้วก็ เขาจะลบตัวตนสาวมหาลัยทิ้งทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ ตัวของมิสึฮะนะฮะ มีความรักคุณย่ามากนะครับ ซึ่งมิสึฮาระจิฮารุนะฮะ เขาเป็นแฟนเช่านะครับ ที่มีความใส่ใจและสนใจในงานของเขามาก แล้วเขารักงานนี้มากนะครับทำให้ เขานะครับ แสดงอารมณ์ หรือว่าทำอะไรต่างๆได้เหมาะสมมากครับกับการเป็นแฟน ซึ่งทำให้ ตัวนะพระเอกของเรานะครับคาซึยะหลงเลยครับตอนแรก แต่ จริงๆแล้วนะครับ ตอนจบสุดท้ายผมว่ายังไงก็ต้องลงเอยกันนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ มิสึฮาระนะครับ ต้องไปเป็นแฟนเช่าของคาซึยะนะครับ เป็นเหตุจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่า ในวันที่ คาซึยะนะครับ เช่า มิสึฮาระครั้งที่2นะครับ เป็นวันที่ ย่าของคาซึยะนะครับ ล้มครับ เขาก็เลยต้องไปโรงพยาบาล ซึ่งเวลาในการ เช่านะครับ ยังไม่หมดเขาสุดท้ายเขาก็เลยต้องไปด้วยครับ แล้วทำให้ ย่าของคาซึยะนะครับ ดีใจมากเลยครับ แล้วสิ่งที่ ไม่คาดคิดนะครับก็คือ ย่าของมิซึฮะจิฮารุนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลนั้นด้วยครับ ทำให้ทั้งสองคนนะครับ ตกกระไดพลอยโจรไปนะครับ เลยต้องให้คาซึยะนะครับ เช่า มิซึฮะจิฮารุมานะครับ ทุกๆวันที่ต้องไปหายายนะครับ สุดท้ายก็ได้เกิดเป็นเรื่องฮาๆรักๆใคร่ๆนะครับ สุดท้าย ต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงมิซึฮะจิฮารุ โหมด สาวมหาลัยนะครับ ซึ่ง โหมดนี้นะครับจะมีความแตกต่างโหมดแฟนเช่าแบบสุดขั้วเลยนะครับ คือเธอจะเป็นคนที่ไม่โดดเด่นเลยฮะ เธอจะเป็นคนที่นิ่งๆสงบสงบครับ แล้วคือไม่ค่อยคุยกับใครนะครับ ดูเข้ากับคนยาก ซึ่งต่างกับโหมดแฟนเช่าอย่างลิบลับเลยนะฮะ ซึ่งเธอ ในโหมดนี้นะครับ เป็นคนที่ดูเป็นคนขยันเรียนนะครับ ใส่แว่นหนานะฮะ ซึ่งผมดูยังไงใน ภาพก็เหมือน คือทั้งเรื่องนะฮะไม่มีใครดูออกนะฮะยกเว้นพระเอกครับ สุดท้ายนะครับ โปรดไปติดตามรับชมเองนะครับ กับอนิเมะเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับ ผมแนะนำอนิเมะเรื่องนี้มากเลยครับ และสนับสนุนลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ